นี่นะคะ มานี่ประตูสวยเลย ข่อยกับมานี่พี่น้อง ยายแอมานี่นะคะ ยายแอก็มาหาเลาะนี่แหละ เลาะพอดีมาธุระกาฬสินธุ์ค่ะ ลูกสาวยายแอเขาขายประกัน เข้ามาหาลูกค้ายายแอก็ มานี่นะคะ อันนี้เขาจะเขียนว่า ทางขึ้น อุโบสถไม้พระมหาธาตุเจดีย์ สวนไม้พระนามสวนไม้มงคลนะคะ แอร์ก็เลย มาอยู่ตรงนี้ก่อน พระสายญาตินี่นะคะก็เลยมาให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นแบบวัดป่านะคะซึ่งเป็นป่า ท่านจะปลูกไว้เยอะมาก อันเนี้ยวัดเนี้ยยายแอร์มาครั้งที่3แต่ว่าสมัยนั้นมันยังไม่โลกโซเชียลมันยังไม่ได้ดังขนาดนี้นะคะ มันไม่มีอะไรที่ว่าเราจะหาเงินได้ทางโซเชียลขนาดนี้เนาะ นั่นแหละ ก็เลยมาเนี่ยนะคะ ยายแอร์ก็มาเนี่ยคนเดียวจอดรถไว้ มันก็คือเข้าได้หลายทางอันนี้มาตาม Google Map เขาให้เข้าทางนี้ ด้านนู้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวก็คือเดี๋ยว อาจจะไปดูแต่ว่าลูกสาวว่าเขาไม่มีเวลา ที่จะ ไปเราก็เลยดูตรงนี้ก่อน มาถ่ายดูตรงนี้ก่อน อันนี้ก็เราก็จะไป อันนี้นะคะเดี๋ยวจะขับรถไปทางนู้นดู จะได้ไม่ต้องเดินไกล มันก็จะเดินไกลมาก